สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตวันนี้เสนอเรื่อง พูดเพื่อครองใจคน EP ที่ 11 ทุกท่านครับวันนี้เข้าสู่วิธีการที่ 21 แล้วนะครับของการพูดเพื่อครองใจคนนั่นก็คืออย่าใช้คำพูดทำร้ายคน การที่เราจะครองใจคนทำให้เขามีความรู้สึกประทับใจ แต่เรากลับใช้คำพูดทำร้ายผู้คนเหยียดหยามผู้อื่นพูดถึงบุคคลอื่นในแง่ร้าย เราคงไม่มีทางครองใจใครได้หรอกครับ ดังนั้นมีผู้คนมากมายที่สะใจทุกครั้ง ในการกล่าวถึงบุคคลอื่น นำเรื่องราวที่มีทั้งจริงและไม่จริง มาตีแผ่มาเผยแพร่ การใช้คำพูดทำร้ายผู้คนเรามีเห็นมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเมือง จะเห็นการประหัตประหารทั้งในสภา ทั้งบนเวทีทั้งบนโลกออนไลน์สื่อโซเชียลทุกชนิด สิ่งเหล่านี้ไม่มีวันครองใจคนได้และแน่นอนครับบางเรื่องราวก็ประดุจดังเป็นละครที่เล่นให้เราดู แต่ถ้ามนุษย์อย่างเราเราที่จะดำเนินชีวิต ในแต่ละวันใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่นอย่าหวังว่าจะครองใจคนได้ครับ ต่อมาวิธีที่ 22 นั่นก็คือ รู้จักเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมกับแต่ละคน แน่นอนครับ ในเมื่อหัวข้อบอกว่าเราต้องการจะครองใจคนการพูดจากับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์นายทหารนายตำรวจทนายความนักธุรกิจผู้ใหญ่คนวัยเดียวกันหรือเยาวชน ย่อมต้องรู้จักเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมครับ คำบางคำใช้กับคนบางคนไม่ได้ผล แต่คำหลายๆคำใช้กับคนหลายๆคน ได้ผลเสมอครับดังนั้นมาจากการฝึกการใช้ทักษะการสังเกต ในเมื่อเราต้องการอยากจะครองใจคนไม่ต้องการจะก่อศัตรูอยากจะมีมิตรภาพและสัมพันธภาพการเลือกใช้คำพูดให้มันเหมาะสม เราต้องมีสามัญสำนึกมีจิตใต้สำนึกในการใช้วาจา คงหนีไม่พ้นมาจากการสังเกตการเรียนรู้นะครับรวมถึงการปรึกษาครูและโค้ชวันนี้ครับ2วิธีนั่นคืออย่าใช้คำพูดทำร้ายคน รู้จักเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมกับแต่ละคนสองสิ่งนี้สามารถครองใจคนได้เมื่อเราพูดจาครับ วันนี้ขอทุกฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ